ฟันผุนี้แบบต้องผุเยอะไหม
ถ้าทันตแพทย์ตรวจพบแล้วก็คือต้องอุดทุกกรณี
สำหรับเครื่องมืออะค่ะใส่ไปแล้วจะมีปัญหาเหงือกล้นไหมคะ
เราเปลี่ยนชิ้นงานแต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยฟันมันก็ค่อยๆเคลื่อนตามเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของเหงือกล้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยพบครับ
ทีนี้นะคะเรารู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าการจัดฟันแบบ Kase Aligner เนี่ยนะคะคืออะไรมีข้อดีข้อจำกัดแบบไหนบ้างมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะทุกคนเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าจะเป็นขั้นตอนของการจัดฟันแบบ Kase Aligner ที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้ค่ะเดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอปันกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ The Ivory Dental Clinic ค่ะ ศูนย์คลินิกทันตกรรมใจกลางเมืองหนึ่งในคลินิกทันตกรรมแถวหน้า ที่มีทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในทุกด้านของทันตกรรมโดยอุปกรณ์แล้วก็นวัตกรรมที่ทันสมัยนะคะ รวมถึงเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แอบบอกเลยนะคะว่าทั้งคนไทยและต่างชาติที่อยู่ห่างไกล ถึงขั้นต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่เพื่อมาจองคิวทำฟันกันที่นี่เลยค่ะ ดีที่สุดของการจัดฟันใสในตอนนี้นะคะ ก็ต้องเป็นการจัดฟันแบบ Kase Aligner ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะที่นี่ค่ะที่ส้มนั่งอยู่กับหมอปันตอนนี้นะคะ คือ The Ivory Dental Clinic นะคะ มีการจัดฟันใสก็คือแบบ Kase Aligner นะคะ ที่แบบโหคนไข้ชอบมากนะคะ ประทับใจแล้วก็บอกต่อว่าอุ๊ยถ้าอยากจะจัดฟันในรูปแบบนี้จะต้องมาที่นี่เท่านั้น The Ivory Dental Clinic นะคะ เอาละค่ะทุกคนทีนี้เริ่มอยากจัดฟันแล้วนะคะ การจัดฟันแบบ Kase Aligner สมมุติเราตกลงแล้วค่ะคุณหมอว่า
ครับ
ส้มจะจัดฟันกับคุณหมอนะ พอมาถึงปุ๊บคุณหมอจะให้ทำยังไงก่อนคะ
ก็หลังจากที่มีการปรึกษาแล้วก็ทันตแพทย์เนี่ยตรวจช่องปากเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
step แรกเลยก็คือจะต้องมีการเคลียร์ช่องปากก่อน
เคลียร์ช่องปาก
ครับ
มีอะไรบ้างที่ต้องเคลียร์
ครับก็การเคลียร์ช่องปากเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยเพราะว่าในระหว่างที่เราติดเครื่องมือจัดฟันเข้าไปแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้มันเกิดปัญหา
ค่ะ อืม
อะไรเกิดขึ้นเลยก็ตามอย่างเช่นปวดฟันคุดหรือว่า
อืม
มีฟันผุต้องอุดอะไรทีหลังเนี่ยมันจะทำให้การรักษาการจัดฟันเนี่ยมันใช้เวลานานขึ้นก็จะค่อนข้างยุ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นเคลียร์ไปตั้งแต่แรกเลยก็จะดีที่สุดนะครับการเคลียร์ช่องปากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะครอบคลุมในเรื่องของการขูดหินปูน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วก็ฟันผุ
ฟันผุ
ถ้ามีฟันผุก็ต้องอุดนะครับแล้วก็
อุดด้วยค่ะ
พวกฟันคุดก็อาจจะต้องถอนหรือผ่าออก
ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มจัดฟัน
อ๋อ แต่คุณหมอฟันคุดใช้เวลาอยู่นะอะอย่างนั้นเราคุยกับทีมงานเนาะทีมงานเราอะคืออย่างนี้ค่ะเคสคือเขาเคยไปจัดฟันมาก่อนแล้วก็มีฟันคุดเนาะคุณหมอบอกว่าโอเคนะเดี๋ยวเราจัดฟันก่อนนะแบบอันนี้รูปแบบเดิมเนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอจัดฟันทุกอย่างเสร็จแล้วฟันคุดก็คือยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือ
ก็ อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทันตแพทย์แต่ละท่านด้วยบางท่านเนี่ยเขาถ้าฟันคุดมันไม่ได้โผล่ขึ้นมาพ้นเหงือกไม่ได้โผล่ขึ้นมาในช่องปากเลย
ต้องยังไง อืมอืมค่ะ อืม อืมอืม
ในบางกรณีที่ไม่ต้องเคลื่อนฟันบริเวณฟันหลังตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไร
อือหือ
นะครับแต่โดยหลักการแล้วเนี่ย
ถ้าให้ดีเนาะ
ให้ดีก็เอาออกไปตั้งแต่แรกก็จะจบปัญหา
ค่ะ ค่ะ เห็นปะเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานเรานอนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็เพื่อที่จะจัดฟันใหม่ <laughs> นะคะ เพราะว่าฟันคุดนะคะอย่างส้มมีฟันคุดก็คือ1ซี่2ซี่ใช่ป่ะคะก่อนจะจัดฟันใสใหม่อะเราก็ต้องถอนออกก่อน
ครับ
แล้วเราต้องเว้นระยะเวลาไหมว่าถ้าจัดฟันใส กับการถอนฟันคุดก่อนเราต้องทิ้งระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะโอเคเดี๋ยวมาเจอคุณหมอสำหรับเคสของ Kase Aligner ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะ รอระยะเวลานะครับหลังจากผ่าฟันคุดสักประมาณ 1-2 สัปดาห์แล้วคุณหมอจัดฟันใสเนี่ยเขาก็จะนัดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาดูแผลหรือว่าเริ่มทำการสแกนได้แต่ส่วนใหญ่จะทิ้งช่วงประมาณ
อืม ค่ะ มาดูเนาะ
1-2 สัปดาห์หลังจาก
อืม
ผ่าตัดครับ
ค่ะนะคะแล้วก็เริ่มในการเคลียร์ช่องปาก
ครับ
ขูดหินปูนก็สำคัญเหรอคะ
ขูดหินปูนก็สำคัญครับเพราะว่าการมีหินปูนสะสมมากๆเนี่ยหนึ่งเลยก็คือจะทำให้เริ่มมีกลิ่นปากแล้วก็เหงือกอักเสบนะครับ
อืม อืมนะคะอ่ะแล้วก็ฟันผุด้วย
ฟันผุอันนี้สำคัญมากต้อง
ค่ะ
จัดการให้เรียบร้อยก่อนที่จะจัดฟันได้ครับ
อันนี้ถามนิดนึง คือฟันผุอ่ะก็ไม่เคยฟันผุใช่ไหมฟันผุนี้แบบ ต้องผุเยอะไหมหรือยังไงแบบว่า
ก็ถ้าทันตแพทย์ตรวจพบแล้วว่ามันเป็นฟันผุเนี่ยก็คือต้องอุดทุกกรณีครับ
ค่ะ อ่า ทุกกรณีที่ฟันผุ
ใช่ไม่ปล่อยทิ้งไว้ ครับเพราะว่าถ้ามันเริ่มผุแล้วมันจะผุไปเรื่อยๆนะครับถ้าตราบใดที่มันไม่ได้อุดเนี่ยมันก็จะผุลามไปเรื่อยๆได้
อืม ตึง อือหือนะคะคงไม่ต้องถามนะคะทำไมถึงฟันผุ
ใช่ครับ
<laughs> ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีสาเหตุยังไงบ้างถูกไหมอ่ะเบื้องต้นนิดนึงแล้วกันเป็นความรู้ฟันผุนี่มันมีสาเหตุเบาๆยังไงทำให้ฟันเราแบบผุแล้วเราต้องอุดนะคะคุณหมอค่ะ
ครับ ก็จริงๆแล้วฟันผุมันมีได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
ที่พบกันบ่อยๆเลยก็คือในเรื่องของอาหารเป็นส่วนใหญ่เลย
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นชอบรับประทานอาหารหวาน
น้ำตาลเยอะๆค่ะ
น้ำตาลเยอะๆนะครับเพราะว่าแบคทีเรียบนผิวฟันเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนน้ำตาลจากในอาหารเนี่ยเป็นกรดได้
อือหือ อือหื
นะครับพอมันเป็นกรดเนี่ยสภาพฟันในช่องปากมีความเป็นกรดมากๆก็ทำให้ผิวฟันมันก็จะเริ่มกร่อนออก
อ ค่ะ อือหือ
นะครับแล้วก็ทำให้ฟันผุ
ฟันก็เลยผุนั่นเองค่ะ
ครับ
อายุแบบมากๆมีฟันผุไหมคะ
ก็ฟันผุตราบใดที่
เอ๊ะนี่เป็น EP อะไรเนี่ย <laughs> อยากรู้เฉย
<laughs> ก็ไปเหมือนไป EP 6แล้วมั้งครับเนี่ย
ๆใช่ โอเคถ้าอายุมากนี่มีฟันผุไหมคะ
ก็ตราบใดที่ยังมีฟันอยู่ในปากเนี่ยก็สามารถผุได้หมดครับ
แล้วแต่ดูแล อืมค่ะเอาละเริ่มจัดฟันกันดีกว่าคุณหมอคะเกลี่ยช่องปากครบทุกสิ่งทุกอย่างอยากจัดฟันแล้วค่ะ
ครับ
Kase Aligner คุณหมอจะต้องทำยังไงก่อน
ครับขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือหลังจากที่คนไข้เคลียร์ช่องปากเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ไม่ว่าจะมีฟันคุดหรือไม่ได้ผ่าฟันคุดก็แล้วแต่เนี่ยคุณหมอเขาจะนัดกลับมาอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะทำการสแกนช่องปาก
สแกนช่องปากค่ะ
ใช่ก็จะเป็นตัวสแกนเนอร์เลย
อ่า
แล้วก็สแกนเข้าไปในช่องปากก็จะได้เป็นโมเดลฟันคนไข้เนี่ย 3มิติในคอมพิวเตอร์เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากที่สแกนเรียบร้อยเนี่ยคุณหมอเขาจะนัดมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อือหือ
ภายใน 1-2 สัปดาห์นี้นะครับ
อืม
เพื่อที่นัดคนไข้มาดูแผนการรักษาของคนไข้นะครับ
ค่ะ
แผนการรักษาก็จะประกอบไปด้วยในเบื้องต้นว่าเคสของคนไข้เนี่ยต้องใส่ชิ้นงานกี่ชุดใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
อืม
แล้วก็วันนั้นนะคนไข้จะเห็นภาพในอนาคตเลยว่าฟันคนไข้เมื่อจัดเสร็จแล้วเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง
อุ้ยหน้าตาฟันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หน้าตาฟัน
และหน้าตาเราด้วย
จะไม่ได้มี simulate หน้าตัวเอง
<laughs> เพราะว่าส้มอะเคยถามคุณหมอคุณหมอเขาก็จะบอกว่าเชื่อไหมว่าพอเราจัดฟันปุ๊บเนี่ยหน้าก็จะเปลี่ยนด้วยอันนี้จริงปะคะแต่ส่วนตัวก่อนนะจริง
ครับ
ก็คือจะเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นฟันเรียบเนียนขึ้นเหมือนหน้าเราเหมือน คล้ายๆเหมือนสะอาดขึ้นอะไรประมาณเนี้ยป่ะคะ
ถ้าเป็นคนไข้ที่ฟันซ้อนหนักๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาจัดฟันเสร็จเนี่ยก็มันก็จะดูเรียบร้อยขึ้นดูสะอาดสะอ้านมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเคสที่ฟันยื่นมากๆแล้วต้องการที่จะให้หน้ามันยุบเข้าไปเยอะๆเนี่ยเคสแบบพวกประมาณประเภทนี้อาจจะต้องถอนฟันด้วย
ค่ะ ใช่ อืม อ่า ค่ะ อือหือ
ถ้าแค่กดฟันเข้าไปปรับองศาฟันเนี่ยอาจจะไม่พอ
ค่ะทีนี้คือเตรียมความพร้อมครบแล้วสำหรับการจัดฟันใสนะคะแบบ Kase Aligner คุณหมอคะแล้วก่อนที่จะมาสมมุติวันนี้ปุ๊บต้องใส่เครื่องมือแล้วค่ะคุณหมอเตรียมตัวยังไงดีคะตื่นเต้นเดี๋ยวจะสวยแล้วเดี๋ยวจะหล่อแล้ว
ครับ ครับก็สำหรับวันที่คนไข้จะนัดเข้ามาติดเครื่องมือนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีข้อกำหนดในการเตรียมตัวอะไรมากนะครับก็สามารถทานอาหารทานเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาติดเครื่องมือได้ตามปกติเลย
ค่ะต้องแปรงฟันให้สะอาดก่อนไหมบางท่านกินข้าวมาก่อนแล้วก็อาจจะต้องแปรงฟันอีกทีไหมคะเพื่อความสะอาด
ครับ ก็จริงๆก็ควรนะครับแต่ยังไงเนี่ยก่อนที่จะติดเครื่องมือหรือว่าติดชิ้นงานเนี่ยคุณหมอเขาก็จะทำการขัดฟันทั่วๆทั้งปากให้ก่อนอยู่แล้วครับ
อืม อ่ะโอเคพอทุกอย่างครบจบแล้วค่ะคุณหมอคะเราส่งไปที่แลบนะคะกว่าจะได้อุปกรณ์สำหรับการจัดฟันใส Kase Aligner รอนานไหมคะเป็นเดือนไหมคะกว่าจะได้ดัดคะ
ก็ตัวระยะเวลาในการผลิตชิ้นงานของตัว Kase Aligner เนี่ยนะครับจะใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์ครับ
ไม่นานเลย
ก็จะส่งมาถึงคลินิกเลย ครับ
เพราะแต่สมัยก่อนเนี่ยการจัดฟันใสแรกๆก็จะประมาณเป็นเดือนรออุปกรณ์นานมากอันนี้คือแค่1-2สัปดาห์เราก็จะได้จัดฟันใสแล้วค่ะเราต้องใส่ที่นี่เลยไหมคะหรือว่าโอเคมาพบแล้วเอาไปใส่ที่บ้านเนี้ยค่ะสำหรับอุปกรณ์ในแบบต่าง
ครับ ครับ ก็วันที่คุณหมอเขานัดมาติดชิ้นงานครั้งแรกเนี่ยคุณหมอเขาจะเป็นคนใส่ให้
ๆค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จะให้คนไข้ถือกระจกดูแล้วก็คุณหมอเขาก็จะสอนวิธีการใส่ วิธีการถอดให้คนไข้นะครับแต่หลังจากนั้นก็คือให้คนไข้กลับไปใส่เองถอดเองครับ
อืม ทำเอง นะคะ ค่ะมีแบบไหนบ้างที่บอกว่าเขาจะให้ไปเป็นเซตถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เซตหนึ่งจะมีกี่ชิ้นยังไงบ้างคะ
ก็ของ Kase Aligner เนี่ยเขาจะเรียกเป็น step นะครับ step 1 2 3 4 5 ก็คือเป็นเครื่องมือจัดฟันสำหรับเดือนที่ 1 2 3 4 5 step 1 ก็คือเดือนที่1นะครับแล้วก็ในแต่ละ
อืม ค่ะ
step เนี่ยจะมีชิ้นงานอยู่ 3 คู่นะครับก็จะ มี soft มี medium แล้วก็มี
อืม อืม
hard นะครับก็จะแตกต่างกันที่ความหนาของตัวพลาสติก
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ ตัว soft เนี่ยพลาสติกจะค่อนข้างยืดหยุ่นมาก
นุ่มๆนิดนึง
นุ่มๆสบายๆก็คือจะให้คนไข้เนี่ยเริ่มจากใส่
ค่ะ
soft ก่อนในสัปดาห์แรกนะครับก็จะไม่ได้ตึงฟันมากไม่ได้เจ็บมากนะครับแล้วก็ใส่
อืม ใช่ ค่ะ
soft จนครบ1สัปดาห์แล้วก็ให้คนไข้เปลี่ยนเป็น medium
มีเดียม
แล้วก็ medium อีก1สัปดาห์แล้วก็เปลี่ยนเป็น hard ครับ
อืมก็คือแบ่งเป็น1สัปดาห์1สัปดาห์ก็คือแล้วแต่เขาจะเขียนไว้หน้าซองแต่ละชิ้นงานใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็จะมีระบุไว้ให้ครับ
ค่ะแต่ hard นี่ก็นิดนึง
ค่อนข้างจะแข็งแล้วก็ตัวพลาสติกที่แข็งขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มมีแรงในการเคลื่อนฟันได้มากยิ่งขึ้นใช่ครับ
<chuckles> ค่ะ โอ้จริงเนาะ ค่ะส่วนใหญ่ที่จะให้ไปอะค่ะคุณหมอคะคุณหมอเขาก็จะระบุเลยว่าคนนี้จะดัดกี่เดือนกี่ปีอย่างนี้เลยแล้วคือเราจะคุยกันก่อนเลย
ครับ
นะคะเพื่อจะได้ประเมินว่าจะได้กี่ชิ้นกี่แบบไป
ใช่ครับ
อืมโอเคค่ะพอเราดัดเสร็จปุ๊บค่ะคุณหมอขาแล้วยังไงต่อถึงเวลากำหนดสมมติอ่ะส้มดัดปีหนึ่งแล้วกันเนาะส้มดัดปีหนึ่งจริงๆนะส้มดัดเป็นแบบใสปีหนึ่งพอดีเป๊ะ ยังไงต่อคะคุณหมอ
ก็เมื่อถึงวันที่คนไข้ใส่ครบทุก step แล้วตามที่
ค่ะ
plan กันมาตั้งแต่แรกนะครับก็คุณหมอเขาก็จะนัดเข้ามาประเมินดูอีกทีหนึ่งว่า
อือหือ
ฟันทุกซี่เนี่ยเรียบร้อยตามแผนที่วางไว้ตอนแรกแล้วหรือยังนะครับถ้ายังมีบางซี่ที่อาจจะต้องบิดอีกนิดบิดอีกหน่อยบางซี่อาจจะต้องเอาเข้ามาอีกนิดเอาเข้ามาอีกหน่อยอะไรเงี้ยก็คุณหมอเขาจะทำการสแกนฟันให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม อืมอืมใช่ใช่ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็สั่งชิ้นงานเพิ่มเพื่อแก้ไขเฉพาะจุดนะครับ
ค่ะ
ชุดต่อไปเนี่ยเขาจะเรียกว่า refinement
ค่ะ
นะครับก็คือจะเป็นชุดที่แก้ไข ปัญหาต่อจากชุดแรกที่มันยังไม่เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับแต่ชุด refinement เนี่ยก็จะใช้เวลาน้อยลงกว่าตอนแรกละเพราะว่าเราแก้แค่บางซี่บางจุดเท่านั้นเอง
อืม บางจุด อืมค่ะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติใครที่ดัดฟันเป็นเคสที่หนักหน่อยสำหรับการจัดฟันใสนะคะแบบ
นะครับ
Kase Aligner เขาก็จะมีการติดเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าเป็น attachment อันนั้นคืออะไรคุณหมอไม่เคยได้ยินเลยเนาะอันนี้คือครั้งแรกเลยค่ะ
ครับ ครับก็ตัว attachment เนี่ยหรือตุ่ม attachment เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเป็นตุ่มติดอยู่บนผิวฟันนะครับก็คือจะเหมือนหลักการคล้ายๆ
ค่ะ
bracket ที่เราติดสมัยเราจัดฟันโลหะ
สมัยเด็กๆค่ะ <chuckles>
ใช่ก็คือจะมีตุ่มบนผิวฟันเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ก็จะมีหลากหลายรูปร่างนะครับมีทั้งสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปคางหมูอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อันนี้คือขึ้นอยู่กับทันตแพทย์เขาดีไซน์ออกมานะครับซึ่ง
อืม อืม
หน้าที่แล้วก็ความสำคัญของตัวตุ่ม attachment เนี่ยก็คือ1เลยเนี่ยก็คือมันจะช่วยล็อกให้พลาสติกเนี่ยอยู่ในช่องปากได้แน่นขึ้น
อื
ไม่หลุดง่ายนะครับเพราะว่ามีตุ่มเนี่ยช่วยล็อกอยู่
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวบนผิวพลาสติกก็จะมีหลุมสำหรับล็อกกับไอตัวตุ่ม attachment เหมือนกัน
อืม
นะครับ
ทุกเคสไหมคะที่ต้องติด
ทุกเคสเลย
อ๋อถ้าเป็นการจัดฟันแบบ
ครับ
Kase Aligner
ใช่ครับ
เขาจะมีเป็นปุ่มถูกไหมคะที่เป็น
ใช่ครับ
attachment เพื่อทำให้ฟันแบบเข้าเร็ว
แล้วก็
ติดแน่นหน่อย
ใช่ครับตัว attachment เนี่ยจะช่วย
อือหือ
control ทิศทางในการเคลื่อนฟันได้
โอ
เพราะว่าแต่ละซี่เนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน
้ ใช่ใช่
แต่ละซี่มันก็มีปัญหาไม่เหมือนกันในตัวมันเองใช่
อ่า
ครับ
เหมือนแบบอย่างนี้หุบลงเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่บางซี่อาจจะต้องถอยไปข้างหลังบางซี่อาจจะต้อง
ว้าว
ขยายออกมาด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรูปร่างของตุ่ม
อ่า
attachment จะมีผลต่อทิศทางการเคลื่อนของฟันด้วย
อันนี้ดีงามมากดีจริงคือฟันสวยไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับนี่เลย attachment
ใช่ครับ
นะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าการจัดฟันแบบนี้ค่ะ Kase Aligner คือเป็นนวัตกรรมใหม่ที่โหคนไข้ชอบมากเพราะว่าฟันมันเนาะมันเรียงตัวจริงๆแล้วก็อยากได้ฟันยังไงก็บอกคุณหมอได้เลยคือฟันเราจะสวยที่สุดในรูปแบบของฟันเรา
ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะมีแม้สมมติอย่างส้มเนี้ยส้มดัดมาคุณหมอยังไม่พอใจเลย
ก็ส่วนใหญ่ทันตแพทย์เขาก็จะประเมินดูครับเพราะว่าเรื่องของความสวยงามมันอาจจะค่อนข้างขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลที่มองนะครับก็ถ้าสมมุติว่าแก้ไขเพิ่มให้ได้สามารถฟันมันยังไปต่อได้เงี้ยทันตแพทย์เขาก็จะแก้ให้แต่ถ้ามันสุดและมันได้ประมาณแค่เท่านี้ก็อาจจะต้องพอก่อนครับ
อือหือ ค่ะโอเค อืม พอแล้วแน่นแล้ว สำหรับเครื่องมืออะค่ะเราใส่ไปแล้วจะมีปัญหาเรื่องของเหงือกล้นไหมคะ
ตัวจัดฟันใสเนี่ยพลาสติกเนี่ยมันมีแรงในการเคลื่อนฟันต่อ step เนี่ย
อืม
ใน1เดือน1 step เนี่ยฟันมันจะเคลื่อนได้มากสุดนะประมาณแค่ 0.5 มิลลิเมตร
โอ้ละเอียดมาก 0.5 มิลนึกก่อนประมาณนี้จึ๊ดๆอ่ะโอเค
นะครับ ใช่ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือฟันมันไม่ได้ถูกผลักหรือถูกบังคับให้เคลื่อนที่
อือหือ
ด้วยแรงที่มากเกินหรือด้วยความเร็วที่มากเกิน
ค่ะ
นะครับมันค่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับเราเปลี่ยนชิ้นงานแต่ละชุดแต่ละชุดเนี่ยฟันมันก็ค่อยๆเคลื่อนตามบล็อกพลาสติกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาของเหงือกล้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยพบครับ
คุณหมอคะสุดท้ายค่ะอยากจัดฟันแล้วแต่บางท่านบอกไม่กล้าตัดสินใจอยู่ลังเลอยู่ค่ะจัดฟันดีไม่จัดฟันดีคะการจัดฟันใส Kase Aligner ค่ะ
ก็อันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องดูขึ้นอยู่กับปัญหาของคนไข้ด้วยว่ามีมากน้อยแค่ไหนบางคนเนี่ย อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องว่ายิ้มสวยยิ้มไม่สวยแต่บางคนฟันเกจนไม่สามารถเคี้ยวอาหารได้หรือเคี้ยวอาหารได้ไม่สะดวกนะครับในเคสแบบนี้ก็ควรจะต้องมาจัดฟันหรือบางคนเคี้ยวอาหารสะดวกแล้วแต่แค่มันเรียงตัวไม่สวยงามก็สามารถเข้ามาปรึกษาทันตแพทย์ได้
อืม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดด้วยนะสำหรับการจัดฟันใส Kase Aligner นะคะ ตอนนี้ฮิตมากๆค่ะ ที่นี่ The Ivory Dental Clinic นะคะ ศูนย์คลินิกทันตกรรมใจกลางเมืองค่ะ ก็จะมีทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในทุกด้านของทันตกรรมเลยนะคะ มีอุปกรณ์แล้วก็นวัตกรรมที่ทันสมัยมากๆ พร้อมให้คำปรึกษาและดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ทุกคนเรียกได้ว่าเป็นการดูแลที่ใส่ใจและอบอุ่นมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ EP หน้าทุกอย่างครบจบแล้วค่ะ คุณหมอได้ดัดฟันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าพอการจัดฟันใสแบบ Kase Aligner เนี่ยต้องมีวิธีในการดูแลเนาะแล้วก็การ maintain ทำให้ฟันของเรายังคงเรียงตัวสวยนะคะ ดูแลยังไง EP หน้าเจอกันค่ะ